โอ๊ย เขียนผิด อืม โยโย่ โยโย่ อ๋อ ชื่อ อ่านว่าโยโย่ติ อ่านจั่งซี้ ข้อยไปแปลใส่อันนี้ว่าเขาว่าโยโย่พะนะ ว่าโยโย่ โยโย่ติพี่น้อง ข้อยไปแปลในอันนี้ ไปแปลใน Google โยโย่พะนะเขาว่า ตัวหยังแหน่น้อ อิหยังนี่ ตั้งเองก็อ่านบ่ออกคือกันครับพะนะ เอ้า ตั้งเองก็อ่านบ่ออกคือกันครับ <laughs> แต่ว่าข้อยเอามาแปลอยู่นี่เขาว่า อั่น <coughs> โอ๊ย เสลดพันคอเขาว่าโยโย่พะนะ ตั้งเองก็อ่านบ่ออกคือกันครับพะนะ ข้อยก็คือกันล่ะ หนังสือภาษาอังกฤษข้อยก็อ่าน อ่านออกเป็นบางคำ บางคำข้อยก็อ่านบ่ออกดอก ข้อยบ่ได้อ่านได้เบิดซุตัวเด้อ อ่านได้เป็นบางคำพี่น้อง ข้อยยอมรับอยู่ว่าข้อยอ่านได้เป็นบางคำ บางคำบ่ต้องไปแปลเลยข้อยอ่านได้เบิด บางคำข้อยก็ต้องอาศัย อั่น แปลใน Google เอา เพราะว่า อั่น ไปเรียนบ่เก่งภาษาอังกฤษเนาะ ไปเรียนจบแค่ ป. เจ็ด หนึ่ง ไป อั่น ก่อนสิได้แหน่เล็กน้อยนั่น ไปเรียนไป อั่น สิไปภาษา อั่น ไป ไปเรียนภาษาสิไปประเทศนอกซั้นเดะ ไปเรียนภาษาสิไปประเทศนอก ก็เลยไปเรียนภาษา ไปให้ครูมาสอนภาษาให้ ว่าสิไปเรียนประเทศนอก หลังจาก อั่น เรียนมาแล้วก็ได้งูงูปลาปลาก็เลยไปเรียน อั่น ขนาดหัวบ่ดีเรียนตั้งสองภาษาพู้นเดะ เรียนภาษาจีนกลางกับภาษาอังกฤษนี่ล่ะควบคู่กัน เพราะว่าเราสิไปประเทศอันนั้นเขาใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนกลางเนาะ ป้าเดือนก็ เรียนจนพอแรงก็บ่ไปบ่มา เด็กน้อยเขาเรียนทีหลังเขาได้ไปประเทศนอก โชคดีข้อยบ่ได้ไปประเทศนอกช่วงนั้น เพราะว่า อั่น ตอนนั้นหนีจากผัวใหม่ใหม่เนาะ ตอนปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่น่ะ ข้อยเลิกจากผัวข้อยตอนข้อยก็อายุสามสิบเก้าปี ตอนนี้ก็หกสิบกว่าแล้วเนาะ แล้วอายุสามสิบเก้าปีเราก็ยัง อั่น บ่เฒ่าปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากอันนั้นข้อยก็ไปเรียนภาษาสิไปประเทศนอกไปเว้าพ่อข้อย แต่ก่อนพ่อข้อยบ่ทันตายเนาะ ข้อยก็เลยว่าพ่อหั้นดอก ข้อยสิไปหาเงินมาใช้หนี้เด้อ แต่กะเที่ยได้ อั่น ใช้หนี้แล้วก็สิหาเงินมาปลูกเรือนหลังใหญ่ใหญ่ ซื้อที่ซื้อทาง เราสิได้มีอยู่มีกินไปข้างหน้า ข้อยก็คิดไปจั่งซี้ล่ะ กว่าข้อยสิอยากไปประเทศนอก เพราะว่าไปเป็นแม่บ้านอยู่ประเทศนอกเงินเดือนหลายหมื่นว่าซั้น ข้อยก็เลยอยากไปนำเขา ก็เลยไปเรียนภาษา ตอนนั้นข้อยก็ยังมีเงินอยู่ มีเงินหลายอยู่พี่น้อง หลังจากนั้นไปเรียนภาษาแล้วก็บ่ได้ห้าได้สิบดอก เรียนจั่งใดก็บ่ไปบ่มา ผู้เขานั่น ผู้เขาเด็กน้อยเขาก็ไปก่อน ผู้เขาไปมาเขาก็บ่ได้เรือนหลังราคา อั่น นั่นดอกพี่น้อง ไปมาส่ำหาเงินใช้หนี้ซื่อซื่อ ข้อยเห็นเขาก็บ่ได้อิหยัง เขาไปประเทศนอกกลับมาก็ดาย บ่สมกับความตั้งใจ ข้อยก็เลยมาทำงานเป็นแม่บ้านเขา ข้อยก็เลยบอกพ่อข้อยว่า พ่อคันบ่ได้ไปประเทศนอกข้อยก็สิไปทำงานเป็นแม่บ้านเขาเจ้าเด้อว่าซั้น พอดีเขา เขารับสมัครแม่บ้าน ข้อยก็เลย พอดีมาส่งงวดรถลูก เห็นเขาติดป้ายรับสมัครคนงาน ข้อยก็เลยไปสมัคร เขาก็เลยเอาข้อย ข้อยก็เลยได้อยู่เท่าคุมื้อนี้ล่ะ มาเลี้ยงลูกให้เขา เลี้ยงตั้งแต่ลูกเขาแบเบาะอยู่พู้น จนว่าลูกเขาใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าวเป็นแพรวแล้วเดี๋ยวนี้ ก็อยู่มาเขามาหลายปีแล้วเนาะ หลังจากนั้นมาหั้น ข้อยก็ใช้หนี้ ธ.ก.ส. ลำนาลาย ใช้หนี้ ธ.ก.ส. อั่น อำ หนองแสงก็จนเบิด แม่ข้อยก็ช่วยนำแหน่เนาะ อั่น ธ.ก.ส. ลำนาลายข้อยก็ใช้หนี้สองแสนแปดก็ใช้หนี้จนเบิดแล้ว